สวัสดีค่ะแพรวค่ะ
เพลงค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นรสโคลากับ
องุ่น
ค่ะองุ่น เหมือนบลูเบอร์รี่เลยเนาะ อ๋อเป็นองุ่นค่ะ แล้วก็จะแกะของใครก่อนแล้วก็มาดูการเป่ายิ่งฉุบอีกแล้วเลยนะคะ เข้ากัน การละเล่นเป่ายิงฉุบ
การเล่น เป่ายิงฉุบ
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เรายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ พี่แพรวได้ก่อน
แพรวได้แกะก่อนนะคะ เป็นรส องุ่นค่ะ
ใช่เลย
เขาแกะเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปพักเอาจานก่อน
อ่ะน้องเพลงไปไหนอ่ะ หายตัววับเลยอ่ะ ก็จะอาจแกะยากหน่อยนะจ๊ะ
การเล่นใส่จาน จานวางไว้รอ
อ้าว อะไรคือก้อนอย่างนี้ล่ะ เราแกะดูกันเลยนะคะ อุ้ยน่ากินอ่ะ อร่อยมากเลย ซื้อที่ไหนน้องเพลง 7-Eleven นะคะ หาซื้อได้เลยนะคะ
เราซื้อมา อร่อย
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ ที่เหลือนี้เราก็จะเอาไป ไว้ทานเล่นกับน้องเพลงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตาของน้องเพลงแล้ว เดี๋ยวขอเก็บก่อน น้องเพลงแกะเลย มาพี่แกะให้ จะเป็นยังไงรอรุ้นเลย
เดี๋ยวถ้ายังเหลือจะเอาไปเล่นบอลโชคกินนะคะ มาถ่ายคลิปไว้ให้
มาชิมรสนี้ดู เหมือนลูกอมหมากฝรั่งนะคะ น่ารักมากเลยซอง
นี่นะคะ
วันนี้อร่อยค่ะ อร่อยอ่ะ ค่ะ
เขาล่ะ
เราก็จะ เข้าช่วงปริศนาเกมนะคะ เราก็ แป๊บนึงนะคะ เราก็จะมา เข้าในการละเล่นเป่ายิงฉุบ กินขนมนะคะ ตอนนี้แพรกำลัง คูณเลย ไป ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อะไร
ได้รสอะไรนะ
องุ่น
องุ่นค่ะ เราเล่นเพียงหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าทานไม่ไหวแล้วมายาววิ่งยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เลือกเลือกเลือก
ข้าในรถคาร่า
<laughs> น้องเพลงไม่ให้ดู
ข้าในรถคาร่า
น้องเพลงได้เลยโคราชนะคะ ติดตาม แพรวเพลงได้ที่ YouTube Facebook Happy Family นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย